สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมาทำคลิปสรุปล่างตรงกันเม็ดเดียวครับ 12 สำนักนะครับ ที่ทุกคนรอคอยครับผมเนาะ งวดที่แล้วนะครับ ผมสรุปล่างครับผมเนาะ นี่ครับ เจ็ดสำนักตรงกันที่ 8338 นะครับ แต่ว่าหลังเลขออกครับผมเนาะ ตรงกันเยอะมากครับผม เป็น 11 สำนักนะครับ งวดที่แล้ว 8338 ตรงกันเยอะมากนะครับ นี่ครับผมเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายเลขที่มาแรงในช่องผมครับ นี่ครับ 8338 ล่างครับ บน 0770 นะครับ ล่างออก 38 นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมเนาะ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ สรุปล่างตรงกัน 12 สำนักมาฝากต้อน FC ทางช่องครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจ้าแรกครับผมเนาะ ของทอพารวยครับผม หรือว่า FC ใจดีนะครับผม ของทอพารวยเข้ามาล่างตรงๆ สองงวดติดต่อกันนะครับ 32 ตรงๆ นะครับ แล้วก็ 38 ตรงๆ นะครับ 32 แล้วก็ 38 นะครับ เดี๋ยวผมให้ FC ทางช่องเบิ่งก่อนครับผมเนาะ เพื่อ FC ทางช่องบ่เชื่อครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ของทอพารวยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับผม วงกลม 32 แล้วก็ 58 ออก 32 ล่างตรงๆ นะครับ ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับ วงกลมที่ 38 39 ออก 38 ล่างตรงๆ นะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ครับ นี่ครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวครับ ของทอพารวยนะครับ 90 95 93 55 00 05 03 แล้วก็ 75 นะครับ เน้นที่ 90 00 แล้วก็ 05 นะครับ นี่ครับ เน้นที่ 90 นะครับ เจ้าแรกผ่านไปนะครับ เจ้าที่สองครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมเนาะ นี่ครับผม ให้ 5 กับ 9 ครับ 50 51 90 91 นะครับ เดี๋ยวให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปที่ว่าตรงกันตัวไหนครับผมเนาะ ท้ายคลิปครับผม นี่ครับ ต่อมาครับผม ของพี่ต่ายระยองครับ พี่ต่ายระยอง หลัก 10 ล่างครับ 0 6 7 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 9 กับ 0 ครับผมเนาะ จับคู่ครับ 69 79 60 70 แล้วก็ 09 นะครับ ต่อมาครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับงวดที่แล้วให้มานี่ครับให้ 8 ให้วิ่ง 8 8 5 8 3 เข้าที่ 8 3 3 8 ล่างครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับผมเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวให้มาครับ ให้ที่ล่างวิ่ง0ครับ08 09ครับ08 09นะครับแคปหน้าจอนะครับผม ต่อมานะครับต่อมา เลขของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับบนนะครับสรุปล่างให้ FC ทางช่องตรงกันเม็ดเดียวนะครับ12สำนักนะครับ ล่างครับผมเนาะงวดที่แล้วให้มาครับ85 83ครับ เข้าที่8338ล่างครับของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ งวดนี้ให้มาครับผมล่างอย่างเดียวนะครับล่างครับ90 93นะครับของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับผมเนาะ90 93นะครับ ต่อมาครับผมของลุงโชคดีครับ งวดที่แล้วให้8ล่างครับ เม็ดเดียวครับผมเนาะจับคู่ครับ81 83 82 84เข้าที่83 38ล่างครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ให้มา ล่างครับล่างอย่างเดียววิ่ง9ครับ95 90 50แล้วก็91ครับนี่ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะของลุงโชคดีนะครับ ต่อมาครับต่อมาของพี่ต่ายอรับแปลครับผมเนาะ คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับบนครับล่างอย่างเดียวครับล่างวิ่ง9ครับ90 92 95 96 94นะครับ ต่อมาครับของ แม่ใจดีกทมนะครับงวดที่แล้วให้มาครับผมนี่ครับ ให้ล่างวิ่ง8 8 3ครับเลขออก38ก็ถือว่า แม่นมากครับผมให้เม็ดเดียวนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ล่างวิ่ง9ครับ90เม็ดเดียวครับล่างวิ่ง9ครับ90เม็ดเดียวนะครับของแม่ใจดีกทมนะครับ นี่ครับผม FC ทั้งช่องคงจะรู้จักแล้วว่าตัวไหนตรงกันมากที่สุดครับผมเนาะ ต่อมาครับของแม่สระบุรีครับแม่สระบุรี06 16 09 19นะครับผมคลิปนี้ผมจะบ่อ่านเลขบนครับผมเนาะเพราะว่าสรุปล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องครับผม นี่ครับ ต่อมาครับของช่างคมครับช่างคม ก็ถือว่าวิ่งบนล่างครับผมเนาะนี่ครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะนี่ครับ ก็ยังมี90อยู่นะครับ ของช่างคม ต่อมาครับของผมเองครับผมเนาะนี่ครับล่างอย่างเดียวครับวิ่ง9เน้นที่09ลอง19ครับผมเนาะ นี่ครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเมื่อที่แล้วผมให้ 83 นะครับ 81 83 เลขออก 38 ครับ ต่อมาครับของอาจารย์ตี8ริ้วครับผมเนาะ งวดที่แล้วก็ให้ 83 นะครับ งวดนี้ครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับ 08 09 00 18 19 10 นะครับ ของอาจารย์ตี8ริ้วนะครับผมเนาะ FC ทางช่องคงจะเห็นแล้วว่า เลขตัวไหนตรงกันมากที่สุดนะครับ ทางช่องผมล่างอย่างเดียวนะครับ 12 สำนักนะครับ มาครับสำนักแรกครับผมเนาะ นี่ครับอาจารย์ตีเลยดีกว่ามา นี่ครับ 09 ครับผมเนาะ ต่อมาครับ ของผมนะครับของผม ที่ 2 ครับก็ 09 นะครับสำนักที่ 2 ก็ 09 นะครับ ต่อมาครับของพ่อช่างคมครับ 90 ครับ 3 สำนักแล้วครับผมเนาะ 90 ของแม่สระบุรีครับ 09 ครับ ต่อมาครับของแม่ใจดีกทมครับ 90 ครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับผมต่อมาของ พี่ต่ายอรับแปลครับผม 90 ครับ 90 ครับ ต่อมาครับผมของลุงโชคดีครับผมเนาะ 90 ครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับผมของ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ 90 นะครับ นี่ครับผม 90 ครับ ต่อมาครับ ของเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ 09 ครับ เห็นไหมครับ 09 ครับ ต่อมาครับของพี่ต่ายระยองครับ 09 ครับ นี่ครับ ต่อมาครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับ 90 ครับ แล้วก็ต่อมาครับผมเนาะของ พี่ทอพารวยหรือว่า FC ใจดี 90 นะครับ เดี๋ยวนับก่อนนะครับว่ามีกี่สำนักครับผมเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สำนักครับผมเนาะในช่องผมครับเทใจให้เลขตัวนี้นะครับเลขล่างครับ9009 เม็ดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาครับจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเห็นไหมครับผมเหมา 9009 ครับผมนี่ครับ สรุป 12 สำนักในช่องผมนะครับเทใจให้ล่างเม็ดเดียว 9009 นะครับ พหัส สรุปล่างครับผมเนาะ สรุปล่าง 12 สำนัก สรุปล่าง 12 สำนักครับ เทใจให้ 9009 นะครับ งวดนี้นะครับ เทใจให้ 0990 นะครับ นี่ครับผม ในช่องผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับช่องอื่นนะครับ ไม่เกี่ยวกับช่องอื่นนะครับ ลงวันที่ 1/12/67 นะครับ เอา โอเคครับผมเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ สรุป 12 สำนักครับผม ในช่องผมเทใจให้ที่ 9009 เม็ดเดียวนะครับผมเนาะ ฟ้าวไปหาซื้อ ฟ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ครับผมเนาะ ก่อนจะไม่มีขายนะครับ เห็นไหม เมื่อวานผมได้มา 19 ใบนะครับ เอา ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็สุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ